ทำสปาปรับสภาพแบบพรีเมียม Mercedes-Benz E250 CGI ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทำสปานะครับในส่วนของบริเวณห้องเครื่องยนต์ ช่วงล่าง ภายในและในส่วนของงานสี นะครับคันนี้ก็มีการ ทำสปาในขั้นตอนนะครับของห้องเครื่องยนต์แล้วบริเวณ ช่วงล่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาชมนะครับในความ สะอาดที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงบริเวณไฟหน้านี่ก็มีการนะครับ ทำการทำสปาของไฟหน้าก็มีการประกอบเสร็จแล้วนะครับในจุดนี้นะครับก็มีการล้างโคมใหม่ทั้งหมดเลยรวมถึงนะครับเช็คระบบไฟในส่วนของสายไฟของบริเวณภายในโคมด้วย ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับหลังจากที่มีการทำสปานะครับรวมถึง recheck ในจุดต่างๆของความเสียหายของบริเวณห้องเครื่องยนต์ ตอนนี้ นะครับก็มีการเปลี่ยนในหลายจุดหลายอย่างแล้วนะครับในส่วนของบริเวณท่อน้ำต่างๆนะครับจุดต่างๆนะครับในการป้องกันในการทำความสะอาดหรือในการทำสปาเนี่ยก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ตรวจเช็คนะครับบริเวณด้านหน้าเครื่องนะครับรอบๆตัวห้องเครื่องรวมถึงบริเวณจุดต่างๆนะครับ วัสดุหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ในการทำสปาก็ต้องเป็นน้ำยาพิเศษเฉพาะเท่านั้น ในส่วนของบริเวณ ช่วงล่าง นะครับบริเวณด้านหน้า จากการ นะครับทำสปาแล้วนะครับความสะอาดบริเวณซุ้มล้อจุดต่างๆนะครับก็จะเห็น สังเกตง่ายๆนะครับในความเสียหายของระบบช่วงล่างในการใช้งานมาในระยะ เวลาที่ผ่านมานะครับจุดต่างๆนี้ก็จะ recheck ทั้งหมดบริเวณซุ้มล้อด้วยนะครับถ้าเกิดความเสียหายก็มีการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับก็มีอะไร รองรับอยู่แล้วในจุดนี้ โช้คอัพต่างๆนะครับก็จะเห็นทุกจุดเลย นะครับก็มีการ recheck ไปในตัว รวมถึงบริเวณผ้าเบรกจานเบรก นะครับบริเวณสีของดุมล้อตรงนี้เราก็จะพ่นใหม่ให้เหมือนมาตรฐานโรงงาน ในทุกคันนะครับบริเวณด้านหลังเช่นเดียวกัน จุดต่างๆ นะครับสภาพของบูชต่างๆบริเวณปีกนกโช้คอัพจานเบรกระบบเบรก บูชต่างๆก็มีการ recheck ไปในตัวนะครับ มาถึงในส่วนของบริเวณ ด้านหลัง ในบริเวณนะครับที่เก็บล้ออะไหล่หรือบริเวณห้องสัมภาระด้านท้าย มีการ recheck ใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อลดกลิ่นอับต่างๆเดี๋ยวมีการอบโอโซนด้วยในส่วนของทั้งคันเลยก็จะมองเห็นนะครับถึง ความเดิมของตัวถังรถไปในตัวด้วยนะครับโค้ดต่างๆรอยอาร์คต่างๆชัดเจน ทุกขั้นตอนก็จะมีนะครับการลง detail รวมถึง การใช้ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆในการทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านขวาต่อสักเล็กน้อย นะครับล้อเรามีการ ทำสีใหม่แบบพรีเมียม นะครับในทุกคันเช่นเดียวกัน ในลักษณะนี้นะครับ ฝา center cap กลางเราเปลี่ยนใหม่ทุกคันนะครับก็ทำสีล้อใหม่รวมถึงถ่วงล้อนะครับ balance ล้อใหม่ ทั้ง4ล้อเช่นเดียวกัน ความใหม่ของตัวรถก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการปรับสภาพในส่วนของงานสีเดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณภายในหลังจากที่มีการทำสปาแล้ว ใน e250 CDI คันนี้ ในส่วนของบริเวณภายในหลังจากที่มีการปรับสภาพ ในการทำสปานะครับ ความสดใหม่ของบริเวณหนังนะครับพวงมาลัยแดชบอร์ดต่างๆกลับมาใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงแล้ว จุดต่างๆที่ต้อง service นะครับไม่ว่าจะเป็น control ต่างๆปุ่มต่างๆนะครับช่องสไลด์วางแก้วคันนี้เป็นลักษณะ เกียร์7 speed แล้วบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยส่วนใหญ่ช่องปิดวางแก้วเนี่ยหลายๆคันจะชำรุดนะครับเดี๋ยวมีการตรวจเช็ค recheck ใหม่ทั้งหมดเลย พวงมาลัยก็นะครับความใหม่กลับมาหมดแล้วนะครับสภาพของเบาะหนัง นะครับช่องแอร์ต่างๆจุดต่างๆก็ปรับสภาพลายไม้ในทุกจุดเลยนะครับบริเวณด้านหลังเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของเบาะหลัง แผงประตูต่างๆนะครับ control ต่างๆบริเวณม่านนะครับก็ต้องมีการ recheck ในส่วนของการทำงานของระบบม่านรวมถึงม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะครับหัวเบาะ control ต่างๆปุ่มช่องแอร์นะครับบริเวณช่องแอร์กลางบริเวณที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับคันนี้ก็เป็นรุ่นเอวังกานะครับก็จะมีแอร์เสาด้วยตรงนี้เรา recheck ให้ในทุกจุดเลย เพื่อให้ประสิทธิภาพของตัวรถกลับมาคล้ายรถใหม่ป้ายแดงมากที่สุดในทุกจุดเลย ก็เป็นเบื้องหลังนะครับในคุณภาพของตัวรถรวมถึง ความเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect จะเป็นลักษณะนี้ในทุกคัน หลังจากนี้นะครับในส่วนของงานสีจะมีการปรับสภาพขัดอีก 4 ขั้นตอนนะครับรวมถึงการ coating ต่างๆความสวยความเงางามความลงตัวของตัวรถก็จะ กลับมานะครับเกิดความน่าใช้ ให้ได้อย่างมากที่สุด สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจในตัวรถ e250 CDI คันนี้ที่เป็นเกียร์7 speed หรือ ในส่วนของงานการทำสปานะครับจุดต่างๆในการเปลี่ยนอะไหล่ของคันนี้และในหลายๆคันก็สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect We are Family.